เลิศมากน้องต้นข้าวดราม่าที่ร้องเพลงบนรถตู้ใช่ไหมลงจากรถตู้แล้วก็ขึ้น intro ท่อนหนึ่งแล้วก่อนขึ้นเวทีวอร์มเสียงอะไรอย่างเงี้ย จะวอร์มเสียงไม่วอร์มเสียงจะแบบไหนก็เป็นสไตล์ ของน้องต้นข้าวไปแล้วไง นะทีนี้มันก็มีเมนไง เมนให้กำลังใจน้องต้นข้าวเพียบๆขณะที่นักร้องแก้มหมีมันก็โดนด่าเพียบๆหาว่าแบบแสงคงริบหรี่แล้วสิมึง เขาด่ามึงอ่ะเข้าใจปะ ต้องเกาะกระแสน้องต้นข้าวทนไม่ไหวแล้วสิไปออกมาทำคลิปร้องเพลง เปิดตัวบนต้นเอ่อบนรถตู้กับเขาบ้าง เลียนแบบล้อเลียนน้องต้นข้าว แหมแล้วก็อีดีเจนั่นก็ไปปั่น นะเข้าขากันดีนะมึงเนี่ย น่าจะไปเป็นคู่ขากันเนาะ เห็นเข้าขากันดีนักตั้งแต่งานวันทับกระดานแหละ ก็มีคนไปเม้นเหมือนกันนะครับตำหนิติติงถึงอีเจดี คนนั้นอะนะบอกว่า มีเม้นหนึ่งบอกว่า เจดีคนเนี้ย ไม่เคยมีอคติที่ดีกับน้องต้นข้าวเลยอย่างนั้นอย่างนี้นึกออกปะเคยดูตัวเองบ้างไหมอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ พูดถึง นักร้องแก้มหมีคนนั้นนะที่ชอบแซะน้องต้นข้าวอ่ะ ที่แมนแมนอ่ะชอบแซะผู้หญิงนะครับมึง ไม่น่ารักหรอกอืม มีคนเม้นบอกว่า มึงก็คงแสงจะลิบหรี่แล้วสินะอะไรประมาณนี้ เออเกาะกระแสดังเดี๋ยวมันก็ออกมาพูดอีกแหละ ว่ามันดังอยู่แล้วแต่งเพลงเองอย่างงู้นอย่างนี้มึงคอยดูสิ เอออีเนี้ยอยู่ดีไม่ว่าดีต้องให้คนด่า นะจ๊ะ แล้วก็มีบางคนก็แบบ เออ อุ้ยเยอะอะเดี๋ยววันหลังกูอ่านให้ฟังดีกว่า จำไม่ได้ นะโดนด่าเยอะอีนักร้องแก้มหมีคนเนี้ย นะครับ นั่นแหละเออกูเห็นใครปล่อยคลิปมันตอนเด็กๆอ่ะมันก็น่าเอ็นดูนะ หน้าตาสะสวยคมเข้ม โตขึ้นทำไมเป็นแบบเนี้ย กูว่ามันไม่ได้ดูดีเลยนะสำหรับสายตากู นะ ใครจะว่ามันลุกกูดกูว่ามัน นะ ไม่ได้ดูที่ภายนอกเนาะภายนอกมันก็ไม่ใช่ว่าจะดูดีอะไรเด็กๆอ่ะมันน่าเอ็นดู โตขึ้นอ่ะมึงต้องแบบ ไหนบอกว่าร้องเพลงวัดไง มีวัดจ้างไปร้องเพลงแต่งเพลง มึงน่าจะซึมซับ ความมีคุณธรรมอะไรบ้างประมาณนี้ เข้าใจไหม เออ ต่างคนต่างอยู่ นะ ทำไมเออมีบางคนบอกว่า ไหนบอกว่านักร้องแก้มหมีนะมันมีเม้น บอกกับน้องต้นไอ้นักร้องแก้มหมีคนนี้ว่าไหนบอกว่ามึงไม่ได้เป็น เอฟ ซี ไง แล้วทำไมรู้ทุกอย่าง แหมก็มันไวรัลอะเนาะ เรื่องดราม่ารถตู้อะ คอมเมนต์ toxic ชั่วๆน่ะมันก็ไปทั่วอยู่แล้ว นะทุกคน มันก็ต้องรู้บ้างแหละ นะครับมันก็ไม่ได้ร้องเพลงทุกวันเนาะไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นแหม งานการ ร้องเพลงมันก็มีเป็นระยะระยะ น้องต้นข้าวเผลอๆงานเยอะกว่ามันอีกมั้ง ถูกไหม เยอะไม่เยอะไม่ว่าหรอก มึงต้องทำตัวให้มันน่ารัก นะน้องต้นข้าวก็เป็นผู้หญิงมึงเป็นผู้ชาย ไม่ควรที่จะมานั่งทะเลาะตบตีแซะกันไปแซะกันมาน้องต้นข้าวก็ไม่ได้แซะมึงตอบโต้มึงด้วยซ้ำ เนาะ เออนี่นี่ ดูแม่น้ำที่สวยมาก มีบางเม้นนะ บอกว่านักร้องแก้มหมีคนนี้อิจฉาน้องเขาละสิ คือพฤติกรรมมันน่าจะคิดได้ไง เออว่าเป็นแบบนั้นคือไม่ชอบอ่ะคนเรามันไม่ชอบมันก็ไปนำไปสู่ความไม่ชอบความอิจฉา เข้าใจไหมแซะไปเรื่อย ไม่รู้จักความเหมาะสมค่ายก็ไม่รู้จักควบคุม ตักเตือนเนาะ แต่อย่างว่าแหละ เขาก็คงเซ็นสัญญากันยังไงกูก็ไม่รู้เนาะ อาจจะแบบเออแต่งงานแต่งเพลงเป็นอะไรประมาณเนี้ย เออก็ให้แต่งเพลงไปแล้วก็เรื่องส่วนตัวจะไปอะไรกับใครเขาคงไม่อาจจะไม่มาคุมมากมายเลยไม่เหมือนสมัยก่อนเขาต้องดูแล ภาพลักษณ์ ของศิลปินให้ดูดีนึกออกไหม อ่าให้ดูน่ารัก ไม่ใช่ดูร้ายดูแบบนางอิจฉา มันงั้นไม่ได้ฮะมันเสียภาพลักษณ์ค่ายหมดแต่ยุคนี้ คนแต่งเพลงเยอะมันก็มีไง แต่งเพลงเก่งๆอ่ะ ร้องเองแต่งเองอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ค่าย แบ่งประโยชน์ไป โปรโมทให้ พี อาร์ ให้ก็มี นะครับ นักร้องบางคนกว่าจะเกิดอ่ะเป็นสิบยี่สิบปี อย่างดวงจันทร์สุวรรณีอ่ะ นะครับ จากเป็นช่างเสริมสวยอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง ก็ร้องเพลงไม่เคยประกวด ส่งเทปไปส่งเสียงร้องเพลงไป ตอนที่สมัยโควิดอ่ะ สมัยโควิดหรือเปล่าวะ อุ้ยไม่ใช่โควิดสิสมัยนู้น นานแล้ว นู่นตั้งแต่ ยังไม่เข้าค่ายแกรมมี่อะแกรมมี่เพิ่งมาตอนหลัง ใช่ไหม โชว์เบอร์ไม่โชว์ใจอะต้องมายุคหลังแล้วนางเพิ่งไปเข้าค่ายแกรมมี่ทีหลัง แล้วตอนหลังนางก็ฉีกสัญญาก็คือ ออกมาเป็นนักร้องอิสระ <coughs> แล้วก็เพิ่งมาคิดได้ว่า เป็นนักร้องอิสระเนี่ยสื่อมันจะน้อยไง แต่ตอนนี้มันมันไม่จำเป็นแล้วไง มันมีโซเชียลเข้าใจไหม อ่าอย่างน้องต้นข้าวก็ใช้สื่อโซเชียลเห็นไหมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็อาศัยสื่อโซเชียลทำมาหากินขายดิบขายดีเห็นไหม